มาดูนะครับมาดู test ฝาจอช่างบอยนะครับระยะประมาณ 4-5 เมตรเล่นได้สบายๆนะครับเจ้ามือลองเขย่าดูครับ เจ้ามือเขย่าอยู่ตรงนั้นนะครับมาดูเรากดรีโมทนะครับเปิด เห็นไหมครับ คมชัดไหมครับ5เอี่ยวเอี่ยวนะครับตอนนี้เราเล่น5เอี่ยวเอี่ยวเล่นได้ยาวๆเลยนะครับ ลองเปิดดูครับ จะเป็นแบบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องไฮโลไฮเทค ร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ช่างบอยมานำเสนอนะครับมานำเสนอฝาจอนะครับหลังนิ่มนะครับฝาจอหลังนิ่ม ฝาจอนี้หลังนิ่มงานเนี่ยจะเป็นงานตรวจแม่เหล็กไม่เจอนะครับเอาแม่เหล็กมาตรวจยังไงก็ไม่เจอนะครับงานตัวนี้นะครับ แล้วดูงานครับหลังนิ่มครับดูใต้ฝาอันนี้เป็นตำแหน่ง mark ชาร์จนะครับ mark ที่ชาร์จไว้ให้เราจะ mark ไปแบบนี้นะครับ เราจะ mark ที่ชาร์จไปให้แบบนี้เวลาเล่นจริงนะครับก็ต้องเอาออกนะครับเอาออกก็เล่นก็ฝาข้างล่างเป็นแบบนี้เห็นไหมครับสวยครับ อันนี้ mark ไว้ที่ชาร์จนะครับ หลังก็นิ่มนะครับฝาหรือจะส่งฝาให้มาทำก็ได้นะครับหรือจะส่งฝาให้ช่างบอยเข้ามาทำก็ได้ส่งเข้ามานะครับ มาดูความคมของภาพนะครับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์จะมีฝา1ใบแล้วก็จอแล้วก็ที่ชาร์จจอแล้วก็รีโมทแล้วก็ที่ชาร์จฝาที่ชาร์จฝาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูนะครับ วิธีการเล่นนะครับ วิธีการเล่นสมมติว่าเราวางงานได้แล้วอันนี้เหมาะสำหรับเราไปวางงานนะครับจะไปวางงานเจ้าก็ได้หรือจะไปให้จ้างเจ้ามือเขย่าแล้วไปวางงานเป็นหน้าม้าอะไรได้หมดนะครับตัวนี้ เป็นงานฝาจอหรือจะสั่งเปลี่ยนสวมฝาก็ได้เล่นทำเป็นฝาพลาสติกก็ได้นะครับฝาพลาสติกขันอะไรแบบนี้เอามาทำเป็นฝาจอได้หมดนะครับมาดูภาพคมชัดนะครับความคมชัดของภาพนะครับเดี๋ยวลองเขย่าให้ดู test ดูนะครับเปิดหนึ่ง มาดูความคมชัดของภาพนะครับอันนี้จอจะแบตหมดนะครับเลยจำเป็นต้องชาร์จไว้ กดเปิดจอหนึ่งครั้งนะครับกดตรงนี้นะครับเปิดหนึ่งครั้งรีโมทมีนะครับรีโมทมีแล้วกดค้างไว้ ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับเห็นไหมครับอันนี้เล่น32นะครับ32มาดูนะครับ เห็นไหมครับ ออก223นะครับมา test ดูให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับชัดแบบนี้แทงได้ไหมครับ แบบนี้เหมาะกับคนหัดเล่นใหม่ยังไงก็เล่นได้ครับอันนี้แทง2 2เอี่ยวก็ได้โต๊ะ3ต่ำให้เจ้ามือกินไปก่อนก็ได้ตาเนี้ย ไฮโลออก2 2เอี่ยวนะครับเต็งต่ำผ่าปากปล่อยให้เจ้ามือกิน3ต่ำไปใช้เอี่ยวต่ำได้ตานี้เห็นไหมครับ ภาพคมชัดมากๆนะครับภาพ HD เลย แล้วบางคนนะครับบางคนมาสอบถามบอกว่าฝาจอนี่หลังแข็งไหมครับหลังนิ่มนิ่มแบบนี้เลยนะครับ แล้วหนักไหมเบามากครับเบามากนะครับเนี่ยครับเบามากเห็นไหมครับนิ่มเบาแล้วทนนะครับเปิดเนี่ย ไม่ต้องกลัวต้องไปเปิดแบบนี้นะครับเปิดไฮโลไม่ต้องกลัวไปเปิดแบบนี้กลัวฝาพังเปิดแบบนี้เลยนะครับ เปิดดังๆแบบนี้เลยนะครับ เขย่าก็ไม่ต้องกลัวนะครับเปิดดังๆแบบนี้เลย ทีนี้ข้อดีของฝาตัวนี้นะครับเป็นฝาจอรุ่นใหม่นะครับฝาจอรุ่นใหม่ไม่จำเป็นต้องมีแม่เหล็กไปติดนะครับไม่จำเป็นต้องไปมีแม่เหล็กติดฝานะครับคือแต่ก่อนเนี่ยฝาจอสมัยเก่าต้องมีแม่เหล็กพวกนี้นะครับ เอาเข้าไปติดฝาไว้ก่อนเวลาตัดไฟต้องเอาไปติดทีนี้คราบกาวคราบอะไรไปโดนนะครับอันนี้ก็จะไม่สวยเราวางงานก็จะไม่ได้แต่ตัวเนี้ย แม่เหล็กตรวจไม่เจอเห็นไหมครับแม่เหล็กตรวจไม่เจอเห็นไหมครับ ตรวจยังไงก็ตรวจไม่เจอเห็นไหมครับกิ้งหมด แล้วทีนี้เวลาเราไปวางงานเนี่ย เวลาเราไปวางงานข้อดีของฝาตัวนี้คือเราหงายฝาไว้คือมันจะตัดระบบไฟหมดเลยจะเก็บไว้ถ้าเกิดหงายฝาไว้แบบนี้จะเล่นได้อยู่ได้เป็นเดือนครับแบตก็ไม่หมดเนี่ยมันกดไม่ได้เห็นไหมครับถึงกดรีโมทก็ไม่ได้ เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดคว่ำฝามาปุ๊บ คว่ำฝามาปุ๊บกดรีโมทขึ้นเลยเห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้อันนี้2 3 4เล่นไปยาวๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่างานหยิบสดนะครับถ้าเกิดปล่อยงานได้ถ้าเกิดใครมีเหลี่ยมนะครับใครมีเหลี่ยมใครปล่อยงานได้แนะนำเลยฝาจอนะครับฝาจอหรือจะส่งฝามาทำจะให้เข้ายังไงก็ได้นะครับความจุของแบตชาร์จเต็มๆ1ครั้งจะเล่นได้ประมาณ150เปิดถึง200เปิดนะครับ150เปิดถึง200เปิดนะครับเฉพาะฝานะครับส่วนรีโมทเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเล่นได้เป็นเดือน อันนี้รีโมทไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปห่วงมันเลยบางทีเล่นได้ เป็นเดือนนะครับแค่กดแบบนี้นะครับกดค้างนะ
ช่างบอยครับแล้วเวลาที่เราเล่นต่อเนื่องเนี่ยได้ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
เล่นต่อเนื่องนะครับ standby นะครับ standby คือ standby หมายความว่าไงคือหงายฝาไว้แบบนี้อยู่ได้เป็นเดือนแต่ถ้าเกิดได้คว่ำฝาไว้แต่ยังไม่ไปกดรีโมทนะครับจะอยู่ได้ประมาณ15ชั่วโมงแต่เวลาเล่นจริงนะครับจะเล่นได้อย่างต่ำ120เปิด150เปิด200เปิดประมาณนี้นะครับแล้วเล่นสบายๆเลย 4-5 ชั่วโมงเล่นได้แน่ๆนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับแนะนำเลยอันนี้ฝาจอรุ่นใหม่นะครับของช่างบอยเนี่ยออกแบบมาดีมากเลยแม่เหล็กจับไม่ติดฝาหลังนิ่มนะครับและเบานะครับใครชอบฝาจอราคาไม่แรงแนะนำเลย สอบถามได้มันจะมี ไลน์ แอดเข้ามาให้นะครับเดี๋ยวจะ ลง ไลน์ แอดไว้ให้ใต้คลิปนะครับแล้วก็จะมีเบอร์โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับร้านตั้งอยู่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถ้าเกิดใครชอบก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ